ไส้เยิ้มๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ ผมใช้เงินไปเท่าไหร่ไปดูกัน เดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกด้วยวิปครีมสำเร็จรูปที่ผมชอบตามด้วยเบเกอรี่จากเจ้าตัวแรกเป็นชิโอตัวที่สองเป็นครัวซองกรอบพร้อมไส้ไข่เค็มตัวนี้ผมคิดว่าอร่อยที่สุดช็อกโกแลตฝอยทองลาวาครัวซองก็ไส้เยอะเหมือนกันคือไม่คิดว่ามันจะมีไส้เยอะขนาดนี้
เปิด กิน ถิ่น ปัง อบ ตัว เปีย แต่ กัน
ไม่ทันไรเฟืองขอกินไปก่อนหนึ่งมารอลุ้นรสชาติกัน
คำ
หน้าตางงๆ แต่สำหรับผมดูดนิ้วไปแล้วที่เน้นหวานเลยเติม
ผม
option เสริมด้วยวิปครีมจะไม่เข้ากันแต่สุดท้ายลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ
นึกว่า
ตัดหวานกันหน่อยด้วยชาแอปเปิลเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกินต่อ ตัวที่สองชิโอปัง พิเศษขึ้นหน่อยคือเขาใส่แครนเบอรี่ไปด้วย มาลองชิมดูจะเป็นไง หอมมันเค็มแถมมีแครนเบอรี่ช่วยตัดลงตัวกำลังดี แต่สายหวานสำหรับผมขอเติมวิปครีมเข้าไปอีก
แต่
พอเติมไปความฟินที่ทำให้รู้มันละมุนอยู่ในปากหนีไม่พ้นแฟนผมต้องขอลองกินบ้างสุดท้ายเลอะเพราะว่าวิปครีมเยอะไปหน่อย
สึก หนี สุด
อันสุดท้ายก่อนบอกราคามาด้วยไส้ฝอยทองเน้นๆสอดไส้ช็อกโกแลตเยิ้มๆอยู่ข้างในตัวเปี๊ยะมันจะผสมแป้งเป็นช็อกโกแลตไปด้วยกินแล้วรู้สึกหนืดๆคอแต่หวานสมใจ
เปิด ที่ เหมือน กิน
ที่ผมกินมาทั้งหมดอิ่มนี้แค่ สองร้อยสี่ บาททั้งหมดนี่ใครว่าคุ้มไม่คุ้มบ้าง
ทั้ง
คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ